ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe ช่องที่พาคุณก้าวล้ำไปกับประสบการณ์ยานยนต์แนวล้ำยุคหรูหราและทรงพลังวันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจอย่างละเอียดเกี่ยวกับ 2025 Dodge Ram สีเขียวอันโดดเด่นที่มาพร้อมความดุดันความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยซึ่งยกระดับรถกระบะให้เหนือกว่าการใช้งานทั่วไป 2025 Dodge Ram มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่สะท้อนความล้ำยุคและจิตวิญญาณของรถกระบะอเมริกันอันแท้จริง สีเขียวเมทัลลิกอันเป็นเอกลักษณ์ไม่เพียงแค่ดึงดูดสายตา แต่ยังแสดงถึงความตั้งใจในการออกแบบอย่างพิถีพิถันจาก Dodge ทุกเส้นสายของตัวถังดูเฉียบคมเรียบหรูและโดดเด่นเมื่อสะท้อนแสงในทุกมุมมอง ด้านหน้าของรถมาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ และไฟหน้าเลดแบบเรียวคมที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งทันสมัย กระจังหน้ายังติดตั้งระบบเปิดปิดอัตโนมัติ เพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และการระบายความร้อน กันชนหน้าออกแบบให้กลมกลืนกับตัวถัง พร้อมแผ่นกันกระแทกแบบซ่อนเสริมภาพลักษณ์พร้อมลุยทุกเส้นทาง สีเขียวของตัวรถยิ่งขับให้ดีไซน์ด้านหน้าดูสง่างามและดุดันในคราวเดียวกัน ในส่วนของขุมพลัง Ram 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ V6 3.6 ลิตรพร้อมระบบไฮบริดเบา e-Torque ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่ต้องการพละกำลังสูงสุด ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ V8 Hemi 5.7 ลิตรที่ให้แรงบิดทรงพลังและอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดช่วยเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลทั้งในเมืองและการลากจูง ระบบช่วงล่างของรถออกแบบให้รับกับโครงสร้างตัวถังเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง พร้อมระบบช่วงล่างถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้การทรงตัวดีขึ้นในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะวิ่งทางไกลบรรทุกหนักหรือไต่ทางชันแรมก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย มุมมองด้านข้างของรถเผยให้เห็นรูปร่างที่แข็งแรงและสง่างาม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยซุ้มล้อ matte black และเส้นสายของตัวรถที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน จุดเด่นอีกจุดคือมือจับประตูโครเมียม และกระจกกรองแสงสีเข้มที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา และบันไดข้างที่ออกแบบให้สะดวกต่อการขึ้นลงรถ ด้านท้ายของรถมาพร้อมประตูท้ายดีไซน์ใหม่ที่สลักชื่อแรมอย่างเด่นชัดพร้อมไฟท้ายเลดเต็มแนวกว้าง และกันชนหลังดีไซน์สปอร์ตเสริมความพร้อมสำหรับงานบรรทุกหนัก เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับความหรูหราที่เกินคาดสำหรับรถกระบะ ระบบไฟตกแต่งภายในสีเขียวช่วยสร้างบรรยากาศที่ล้ำสมัย เบาะหนังแท้ตัดเย็บด้วยด้ายเขียวให้สัมผัสนุ่มและรองรับสรีระได้ดี ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังมีระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะพร้อมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่เปิดรับวิวท้องฟ้าอย่างเต็มตา ระบบเก็บเสียงรอบคันทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบเหมาะแก่การเดินทางไกล แดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ถึง 14.5 นิ้วพร้อมระบบ Uconnect รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ได้อย่างสะดวกหน้าจอแสดงผลผู้ขับแบบดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย และยังมีระบบ Head Up Display ให้ข้อมูลสำคัญตรงสายตาขณะขับขี่ ในเรื่องของความปลอดภัย Ram 2025 ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเต็มรูปแบบ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบรักษาช่องทางเดินรถและกล้องรอบคันแบบ 360 องศาระบบช่วยถอยจอดและระบบควบคุมการทรงตัวขณะลากจูงก็มีให้ครบครัน ฝาท้ายแบบมัลติฟังก์ชันสามารถเปิดได้หลายทิศทาง เพิ่มความสะดวกในการขนของพร้อมด้วยระบบเก็บของ Ram Box ที่ฝังอยู่ในขอบกระบะให้คุณจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยแอร์และกันน้ำได้ แม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่แต่อัตราประหยัดน้ำมันก็น่าประทับใจ ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดและการออกแบบตัวรถที่ลดแรงต้านลม อีกทั้ง Dodge ยังเพิ่มระยะการเข้ารับบริการและปรับปรุงศูนย์บริการให้ทันสมัยมากขึ้น 2025 Dodge Ram สีเขียวคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถกระบะ แต่มันคือการผสมผสานอย่างลงตัวของพละกำลัง เทคโนโลยีและความหรูหราเหมาะกับทั้งผู้ใช้งานสายงานหนัก และผู้ขับขี่ที่ต้องการภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและล้ำยุค หากคุณชื่นชอบรีวิวรถหรูรถล้ำอนาคตและข้อมูลยานยนต์แบบจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Auto Vibe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในทุกคลิป ก้าวล้ำไปพร้อมเราในโลกแห่งยานยนต์อนาคตครับ